แดวู Nexia ใช่ไหมตั้งแต่ปีอะไรช่างพลหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนาะเก้าเก้าเจ็ดปีนี้ก็ปีสองพันยี่สิบห้าก็ยี่สิบแปดปี ตอนนี้มันก็สามเจ็ดสี่แปดหนึ่งหนึ่งละระหว่างมันขับไปเนี่ยเนี่ยเกิดปัญหาไอ้ตรงเนี้ยไมค์ ไมค์มันไม่ขึ้นเหยียบไปไมค์มันไม่ขึ้นแล้วเวลาเราจะดูเลขกิโลเราก็ไม่รู้ ตรงเนี้ยครับ ว่ามันเลขกิโลมันเท่าไหร่มันก็ส่งผลให้เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์ เราก็เลย ต้องทำการเปลี่ยนสาย สายอะไรนะช่างพล
สายไหมสายไหม
สายไมค์ช่างพลก็สั่งซื้อมานะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนสายไมค์ก่อน
สวัสดีจ้า สาวก Daewoo Nexia ห้าประตูเกกต้ากับพี่แรกรถที่ใช้ ที่เป็นรถ Daewoo Nexia ห้าประตูอายุงานปีที่แล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ ยี่สิบแปด ใช้งานคุ้มค่ามากจนสายไมล์ชำรุด สายไมล์คือสายที่ control ตัวเลขหน้าปัดรถตั้ง ยี่สิบแปด ปีนะ ปกติอายุงาน ชำรุดไม่ใช่เรื่องแปลกปะ พี่แรกพา ไปดูช่างกำพลเปลี่ยนสายไมค์ให้ แล้วสายไมค์ของ Daewoo Nexia เนี่ย ถ้าเราไปดูอะไหล่ใน การซื้อขายนะ ประวัติการซื้อขายไม่ว่าจะไปจะซื้อขายในที่ใช้งาน eBay ไม่ได้ไปโปรโมทให้นะ หมายถึงว่าซื้อออนไลน์อ่ะ จะสามารถรู้ได้ว่าเป็นสายที่ Common กับ Open เราเคยเข้าไปดูหลายครั้งแล้ว แต่ เราให้ช่างกำพลหาให้ดีกว่า เพราะเราไม่ชำนาญเลย เพราะว่า part เยอะมาก กลัวซื้อเองแล้วไม่ตรงสเปคของรถ ไปดูกันการเปลี่ยนสายไมค์
มัน ระหว่างตรงนี้เห็นแกบอก
อยู่ใต้เรือนไม้แกนต่อตัวไม้ตัวเนี้ย
มันถอดค่อนข้างยากอยู่ไหม
ปลายสายก่อนเอาปลายสายอยู่นี่
แล้วก็คน
ออกมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไร
สายไม้ที่จะถอดเนี่ย
อ๋อมีแค่นี้ใช่ไหม
ยังยังนะ
ที่มันมีปัญหา เนี่ยนะไม่
เออ ยังดึงออกข้างนอก
อ๋ออันนี้ตัวในเราต่อตัวนอกอีกทีนึง
ตัวตัวเออตัวนี้ต่อเรือนไม้
อ๋ออ๋อโอเคครับ
ปิดก่อน
สายไม้ ถอดออกกันแล้วก็อันนี้ก็คือหัวที่เราใส่เข้าเรือนใหม่
เข้าเรือนไม้
มันก็ ไม่ขนาดไม่ ไม่ได้ยาวมากนะเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบเซนได้ไหมครับ
เกือบเมตรเมตรแต่ทำไม่เล่นนะ
เออเกือบเมตรเหมือนกันดีกว่าเนี่ยตัวนี้มันเสียใช่ไหม
มันขาด
เรามาดูตัวใหม่
สายใหม่หมุนนี่เห็นไหม เห็นไหม
อะไรนะ
เห็นเห็นแกนหมุนไหม
แกนอะไร
แกนตัวที่ตัวที่เฟืองหมุนเห็นไหม
อ่าอันนี้เฟืองหมุน
ใช่ถูกต้องอันนี้หมุนไม่ได้ขาดไง
อ๋อ ไหนไหนขอดูนะ
เยอะไม่ออก
อ๋อคือ
มันหมุนได้
มันหมุนมันหมุนได้แต่มันมันดึงไม่ออกใช่ไหม
ใช่มันเพราะมันขาดดึงออกไง
ก็มันดึงออก
ใช่มันขาดนี่ไง
อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมอันนี้ก็แค่ไปต่อตัว
ตอนเล่นไม่ใช่ใช่
ด้านหน้าอีกที มันซื้อซื้อมาจากไหนเนี่ยมีแบรนด์ไหมเนี่ย
ของโอเปิล บอกเลย
ของ Opel นะ
เออของโอเปิลเลยใส่น้ำมันใส่ไหม
อ่ะโอเค ใส่หยอดน้ำมัน
อืม
น้ำมันอะไรวะจังหวะ
มันเครื่องเลยใช่มันทน
น้ำมันเครื่องอะไรธรรมดาทั่วไปนะ
ใช่
แล้วถ้าไม่หยอดได้ไหม
ได้
แต่หยอดเพื่อช่วยให้มัน
ความชื้นต่างๆเป็นสนิมก็ขาดง่ายนี่ถ้าป้องกันสนิมไม่ได้ในสาย
อ๋อ คลายสาย ร้อนไหมช่างพล คนถ่ายยังร้อนเลยอ่ะ
ร้อนสิ ไม่ร้อน ของในละ
ผมมองมาก็เห็นนะอ่ะไม่เป็นไร
ของในละ อ้าว
ปะอ่ะมันตะกี้เสียบมาหยอดมาตรงนี้อีกที
คือหนูหมดแล้วตอนนี้ผมมองไม่เห็นละ
อืมเราก็มองไม่เห็นแต่ ก็มองไม่เห็นนะเดี๋ยวรอแกทำเสร็จกันดีกว่า
โอ้ย
ถ้าพลลองถ่ายดูดิว่าสภาพเวลาเอาเข้ามันยากแค่ไหนใช่ไหม
โอ้ยมองไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็นใช่ไหม
ผมไม่เห็นเลยตามมองไม่เห็นเลย เชฟรู้สึกคำเอานะ
อ๋อใช้วิธีคำเอา
ใช่
เอาไม่ได้เห็นแบบนี้นะ
ไม่เห็น
คำเอา
นี่เรือนมาอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ มันบังในหมดเลยเนี่ย
เออ อ๋อ ที่บอกว่าไอ้สายแค่นี้เอาเข้ายากเพราะว่ามันมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นใช้วิธีคำเอา
คำเอา แค่ความรู้สึกคำมันด้วย
เออได้มีเวลาถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
เออใส่โคตรยากแล้วนะ
จากที่คำมาสักสักพักใหญ่ๆอ่ะบางคนบอก
ใส่ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ละเจองานช้างก็คือทำอะไรนะ
หรือน้ำปัดมาใส่
<laughs> รื้อหน้าปัดนะฮะ งานช้าง นึกถึงไงงานช้างเมื่อวาน ท่อใต้ดินแตกพอกันงานช้าง โอ้โหอันนี้เยอะเลยดีเนาะ แล้วก็พอ เดี๋ยวรอช่างกำพลเลื้อกันนะฮะ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน รื้อยากไหมช่างพล
หรือเลื่อนแม่งมา
ต่อต่อ
หรือแม่งหมด
มาดูเลย มันเป็นสายอะไรวะช่างพลมัดรวมกันอะ
สาย สายไฟสายไฟในเนี่ยเขาทั้งหมดอ่ะ
โอ้โห
ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น นี่คือครั้งแรกที่ผมเคยเห็นรื้อรถขนาดนี้ อ่านะครับรื้อมาแล้ว ไม่เคยเห็นในใครจะไปบ้าหรือ หน้าปัดรถดึงดึงสายมา
นี่
เนี่ยนะไหนดูใส่
<laughs> ใส่แล้ว
ใส่แค่นี้ประมาณไหน
เนี่ยนี่นี่นี่สุดแล้วนี่ไงตัวเนี้ย เห็นสายไฟไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ล็อกแล้วเนี่ยกิ๊บล็อกนี่ไง
อ๋อ
นี่คือกิ๊บล็อกมันเวลาปลดเราเราเอาออกกดตัวนี้นี่นี่
อืม อ๋อถึงว่ามันใส่ยากเนาะมันต้องรื้อภายในมันเป็นประมาณเนี้ย
<laughs>
อืมโอเคอ่ะอันนี้ช่างกำพลประกอบเรียบร้อย อ่ะอันนี้งานดีประกอบเรียบร้อย
เราอ่ะเป็นคนรักรถ อะไรอะไรที่เห็นไม่ดีเห็นอะไรแล้วก็อยากทำให้มันดี
มามาผมดูให้ก่อนใจเย็นๆไม่รีบร้อน
อ่ะอันนี้ก็พ้นต่อสายใช่ไหม
จะใส่แล้ว
สายมันพ่วงกับอะไรอ่ะ
เมื่อเฟืองไม้ข้างล่างนู่นน่ะ
อ๋อ ต้องมุดป่ะ
เอื้อมมือเอา
อ๋อเอื้อมได้
เอื้อมเอา
แล้วพ้นแม่งโคตรอึดคนถ่ายยังร้อนอ่ะ
<laughs> คุณมา
เดี๋ยวจะดีแล้ว เดี๋ยวจะได้ดูกอล์ฟกอล์ฟถ่ายทอด
อ๋อครับ
กอล์ฟ พี จี เอ
ผมยังไม่ได้ดูเลย <laughs> วางตรงมาไม่ดูเลยอ่ะเห็นมองเห็นมือผมไหมเนี่ย
อ่าพอจะมองเห็นคร่าวๆอยู่ ครับใส่เรียบร้อยนะพอ
แล้ว
ต่อ
ทดสอบใส่สายไม้แล้ว
ทดสอบใส่ปุ๊บไม่ปุ๊บ อันนี้จากการทดสอบโดยยังไงครับพอ
ติดเครื่องเข้าเกียร์ วิ่งให้วิ่งให้ดูแล้ว
อ๋ออันนี้ อันนี้อันนี้ อ๋อเข้าเกียร์วิ่งนี้ได้เหรอ
อ้าว
เอาเอ๊ะแกเข้าเกียร์ดีไว้อยู่
โอเคยัง
แล้วแล้วเลขไมล์เนี่ยมันยังไม่ขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวก็ขึ้นถึงครบรอบขึ้นเองขึ้นได้ไปละเริ่มเลื่อนแล้ว
ตรงไหน
ตัวเล็กๆตัวในสุดอันสุดท้ายสุดก็จะเลื่อนแล้ว
อืมโอเค
เลื่อนแล้ว
อ่าเลื่อนอ่า
ตัวสุดท้ายเลื่อนแล้วเห็นไหม
อ่าตัวสุดท้ายด้านหลังอ่ะ
เออมันเป็นเป็นเป็นเออตัวสุดท้ายต้องเลื่อนเด้
ตัวบนน่ะตัวบนน่ะเออ ตัวบนเนี่ยเออตัวบนตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเออเลื่อนขึ้นมาแล้วอ่ะโอเคครับอุตส่าห์หาอุปกรณ์ได้นะรถ
อ้าวจบ
ยี่สิบแปดปีแล้วโอเคครับ
เรื่องที่ไม่หมูเลย ขนาดช่างก็ ใช้วิธีการหลายอย่างจนสำเร็จเสร็จสิ้น สายไม้ที่ได้มาเกือบ สองพัน รวมค่าแรงค่าอะไรด้วยก็ สองพัน กว่าบาท แต่รถ ยี่สิบแปด ปีอะทุกคน พี่เอ็กต้า ไม่มีประเด็นเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะว่าถ้าเราไม่มีสายใหม่ ที่แรกขับรถไปก็ไม่รู้หรอกว่าหน้าปัด ขับไปตัวเลขไปถึงไหนแล้วที่ถูกต้อง เป็นความรู้ใครใช้ Daewoo Nexia เคยมีคนมาถามอยู่นะ เรื่อง Daewoo Nexia เนี่ย สายไม้มีมีเปลี่ยนนะจ๊ะ ไม่แพงจ้ะ สามารถจับต้องได้นะ รวมค่าแรง ใครมีข้อมูลดีๆมาแชร์กันนะ รถเก่าแต่คุณภาพดีอะไรก็หาได้ Enjoy นะจ๊ะกับวิดีโอเพกต้า ขับรถปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยอะไรครบ บ๊ายบาย